ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้โล่งไปนิดนึง พนักงานทุกคนกำลังกลับบ้านเพราะว่าเราเป็นคนไล่ออกเองแหละ ตอนนี้ธุรกิจกำลังจะล่มจม มันอยู่ในช่วงการปรับปรุงอ่ะ อืม และนี่คือมุมใหม่ที่เราเพิ่งสร้างไป คนเยอะนะ แต่ว่ามันก็แทบจะไม่มีอะไรให้ดูเลย รู้สึกว่ามุมนี้จะเป็นมุมของน้องเต่า นั่นมันนอนหรือมันตายวะ อ๋อนอน นี่คือท่านอนของเต่าเหรอ โอ้ย แจ้งเตือนอีกแล้ว น้องเต่ายักษ์ แล้วจุดอื่นคืออะไรบ้าง จุดนี้ก็เป็นจุดของ โว้ ไม่ได้มานาน อันนี้คือเยอะขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะ พื้นที่มันคับแคบเกินไปแล้วแหละ รู้สึกอะ คือจำนวนประชากรเยอะเกินไปหรือเปล่า หึ นกฟลามิงโก้ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมา ฟึบ นี่ มามุมนี้ มุมนี้ อุ้ย กรง เอ้า ไม่มีช่าง ตายแล้ว ขออนุญาตทำการจ้างช่างก่อน ผู้ดูแลสัตว์ สักสองคน คือพนักงานหายหมด เรา เราไล่ออกเองแหละแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตดูหน่อย สัตวแพทย์เหรอ สักห้าคน ห้าคน เจ็ดคน วิทยากรไม่มี ช่างไม่มี ช่างสักห้าคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอีก วิทยากรเหรอ สักสามคนพอ ไป ให้ช่างมาซ่อมกรงก่อน กรงมัน ดูดิ มันชำรุดแล้วอะ มาดูน้องหมาป่าหน่อย หืม หืม เสียงหอนอยู่ตรงไหนเด้ อะเด้ อยู่นี่แน่เลย นี่ หอนทำไมจ๊ะ ขออนุญาตไปดูกรงที่เราเพิ่งสร้างกันดีกว่าชวบ ฟวบนี่ อ่า และนี่ก็คือกรงของเราที่เพิ่งสร้างไป เฮ้ย เข้ามาอย่างนี้เดี๋ยวโดน โดนแดกนะครับ โดนแดกนะครับท่านผู้ชม ไม่กลัวเลย น้องคือ มังกรโคโมโด ทำไมรู้สึกมันเหมือนตะกรวดเลยอะ ใครรู้จักตะกรวดมั่ง ดูดิ มันเป็นสัตว์ที่กินเนื้อ ใช่ปะ ขอดูข้อมูลสัตว์หน่อยได้ปะ มันเป็นมังกรเหรอ สัตว์ขนาดใหญ่ อยู่ในป่า อะไรเนี่ย <chuckles> สาระน่ารู้ที่หนึ่ง มังกรโคโมโดเป็นนักล่าที่ซุ่มโจมตี พวกมันจะนอนรอเหยื่อและจู่โจมที่คอเมื่อโจมตี เฮ้ย น่าสนใจ สาระที่สอง มังกรโคโมโดสามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่เท่าแพะหรือกวางตัวเล็กได้ทั้งตัว อุ๊ย หลังจากกินอาหารมื้อใหญ่เช่นนี้ พวกมันจะย่อยช้าๆ และสำรอกขนเขาและกระดูกออกมา เฮ้ย น่าสนใจ สาระข้อที่สาม มังกรโคโมโดมีพฤติกรรมกินกันเอง กินกันเองด้วยเหรอ โดยลูกมังกรโคโมโด สิบเปอร์เซ็นต์ มันกินลูกตัวเองอย่างนั้นหรือ มังกรโคโมโดปล่อยพิษรุนแรงเข้าสู่บาดแผลจากคมเขี้ยวที่กัดอย่างบ้าคลั่งหลายครั้ง พิษนี้จะทำให้เหยื่อล้มลง เนื่องจากการสูญเสียเลือดและช็อก หลังจากการโจมตีครั้งแรกอ่อนแอเกินกว่าจะหลบหนีหรือต่อสู้กลับ อืม น่าสนใจ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย มังกรโคโมโดเพศเมียสามารถวางไข่ที่สามารถฟักเป็นตัวได้โดยไม่ต้องผสมพันธุ์ แต่ลูกที่ฟักออกมาจะเป็นเพศผู้ทั้งหมด หรอ อาหารของมันก็คือหนู หนอนหรือนก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อืม น่าสนใจแฮะ แล้วถ้าสมมุติเราลองเอา เนี่ยทำอะไรให้ดู อาจจะดูป่าเถื่อนไปนิดนึงนะ แต่ ขอลอง เดี๋ยวเอาตัวที่มันแบบว่านี่ช่วงชีวิตที่แบบว่า พี่ขอโทษนะจ๊ะ พี่ขอโทษ ทุกคน เดี๋ยวลองมาส่ง เราอยากรู้ว่าน้องจะดุร้ายมากแค่ไหน โดยการเอาน้องกวางที่ใกล้จะสูญพันธุ์ ใกล้ที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงชีวิตเริ่มสั้นแล้วอะ แก่ๆแล้ว อยากรู้ อยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันบอกว่า น่าสนใจ โอ้ ใจเย็น พ่อหนุ่มผมยาว อันนี้กรงของ ยังอยู่กันดีเนาะ โอเค ขออนุญาตไปดูอันนี้หน่อย ทำการทดลองอยู่ ไหนอะ มาส่งแล้ว มาส่งแล้ว ทุกคนมาส่งแล้ว เดี๋ยวรอดูปฏิกิริยา อุ๊ย แต่ แต่ว่ากวางตัวมันใหญ่มากเลยนะ มันจะเป็นการกระทำที่ดูป่าเถื่อนไปหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูกัน ตอนนี้น้องกำลังแหวกว่ายน้ำอย่างสบายจุยอยู่ อีกไม่นานเจ้าจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเจ้าจะเป็นอาหารของมันนะ เฮ้ย แต่เอาจริงๆสงสารว่ะ แต่เพื่อการทดลองน้อง อาจจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเท่าไหร่ทุกคนอย่า อย่าใส่ใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็พิจารณาอย่างหนักแน่น เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย มันก็ยังอยู่ด้วยกันได้อะ ไม่เห็นว่าน้องจะอะไรเลย หรือว่าสาระที่มันบอกมัน มันจะไม่ใช่เรื่องจริง น้องก็ยังอยู่ดีมีสุขนะ เดี๋ยวเรารอดู ว่าจะยังไง น้องจะ แค่อยากรู้ว่าเขามีการล่าเหยื่อยังไง เฮ้ย อะไรอะ ใครจะปล้นอะ มันบอกว่าการปล้นกำลังจะเกิดขึ้น ใครจะปล้นใคร ใครจะปล้นใคร เฮ้ย ไม่ทันได้ดู โอ้ my god เฮ้ย น้องยังไม่ตาย ตายยังวะ น้องกวางกูตายยัง โอ้ น้อง น้องตายแล้ว แล้วน้องจะ แล้วพวกนี้มันจะกินปะ อดดูเลยว่าเมื่อกี้มันจัดการเหยื่อยังไง โห โคตรดุ โคตรจะดุ มันจะกินปะ พี่ขอโทษ ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ สัตวแพทย์เอาไปแล้ว แล้วถ้าเป็นตัวอื่นล่ะ ยัง ยังไม่จบ การทดลองยังไม่จบ แล้วถ้าสมมติว่าเป็น ถ้าเป็นจระเข้อะ เฮ้ย จระเข้มันก็ มันน่าจะสู้จระเข้ไม่ได้หรือเปล่า เฮ้ย ตะกรวดแม่น้ำไนล์ เอ้ย น่าสนใจ แต่หาตัวที่แบบช่วงชีวิตแบบ เนี่ย ภาวะเจริญพันธุ์ไม่ดีแล้ว มา เราก็อยากจะรู้อะนะ ขอไปดูรายละเอียด ขอดูรายละเอียดหน่อย มังกรโคโมโดเจอกับตะกรวด ไปไหนเหรอ หาไม่เจอละ เดี๋ยวรอเขาเอามาส่ง นี่ มังกรคอโมโดเจอกับตะกรวดแม่น้ำไนล์ อ่าฮ่า มาแล้ว เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ ใครจะเป็นผู้อยู่รอด ขอไปดูสาระหน่อย เฮ้ย เราต้องให้มันเท่าเทียมกันดิ สองสองดิ สองสองป่ะ สองสองป่ะ มันจะกัดกันเองป่ะ ขอ ขอลองดูก่อนตัวหนึ่งแล้วกัน เผื่อเขารักกันทำไง เฮ้ย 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 มาแล้ว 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 เฮ้ย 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 เขาไม่ทำอะไรครับ เขา ยัง ยังว่ายน้ำสวนกันอยู่ แต่เมื่อกี้เดินมาเหมือนจะเอาเลยนะ เกือบมีมวยน่ะ สาระน่ารู้ ขอดูหน่อย ตัวเมียของตะกรวดแม่น้ำไนล์จำนวนมากจะบุกเข้าไปในรังและปลวกวางไข่ภายใน อ๋อ ข้อที่สอง เมื่ออยู่ในอันตรายหรือถูกยั่วยุ ตะกรวดแม่น้ำไนล์จะโจมตีด้วยการฟาดหางยาวอย่างรุนแรง เฮ้ย เอาว่ะ ตะกรวดแม่น้ำไนล์เป็นสาเหตุที่ทำให้ประชากรของจระเข้และอัลลิเกเตอร์ในฟลอริดาลดลง เนื่องจากพวกมันมีประสิทธิภาพในการขโมยไข่ อ๋อ โอ้ my god นี่ก็นานแล้วนะ ดูเหมือนเขาจะไม่ทำอะไรกันแฮะ เนี่ยก็ยังเห็นว่ายน้ำอยู่สบายใจเฉิบ ก็ไม่เห็นจะทำอะไรนะ ดูดิ โธ่ ไม่น่าเอาอาหารมาให้เลย ถ้าอย่างงี้มัน มันก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่โจมตีกันดิ หิว อยู่ในสถานะหิว พอมันอิ่มแล้วมันก็ไม่ มันก็คงจะไม่ทำอะไรแล้วแหละ ถ้างั้นน่ะ โอ้โฮ คนดูโคตรเยอะเลย ถ้างั้นเราต้องเบิกตัวน้องใหม่ เขาไม่ทำอะไรกัน อืม แล้วถ้าเป็น น้องฟลามิงโก้เหรอ? อืม เอาตัวอะไรดีอะ มันเป็นการกระทำที่ เป็นการกระทำที่เถื่อนมาก แต่เราอยากรู้ไง ก็อยากรู้ว่าดุแค่ไหน อืม ไม่เอาอะแมวน้ำมันน่ารักเกินไปอะ สงสารอะ ไฮยีน่าไหม มา นี่ ตัวนี้เลย มา มา มังกรโคโมโดเจอกับไฮยีน่า เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้อยู่รอด อันนี้ก็ ก็ปล่อยให้เขาอยู่ไป ปล่อยให้เขาอยู่ไป ในเมื่อเขาอยู่ได้ก็ให้เขาอยู่ เราไม่ติดอยู่แล้ว คนดูเยอะนะ มาครับ มาครับ คนดูเยอะ คนดูเยอะ มาแล้ว เอามาส่งเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว ไฮยีน่า ไฮยีน่ามาแล้ว ไฮยีน่ามาแล้ว เฮ้ย หมาป่ามีลูก ว้าว ประชากรคับคั่งเลยนะเนี่ย ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ เอา ขออนุญาต มวยเรายังไม่จบ เรามีมวยอยู่ตรงนี้ มีมวยอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เอาวะ ทุกคนจับ จับตาดูให้ดี ทุกคนจับตาดูให้ดี ไฮยีน่ากับมังกรโคโมโด เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้อยู่รอด เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย มันจะหนีออกมาได้ปะวะ น่าจะขึ้นมาไม่ได้ปะ ถ้าหนีออกจากกรงมาได้นี่บรรลัยเลยนะ คนแตกตื่นเลยนะ ไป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  คนดูว่าใครจะเป็นคนชนะ คนดูว่าฝ่ายไหนจะชนะระหว่างไฮยีน่าที่เป็นสัตว์ล่าเหยื่อเหมือนกันกับมังกรโคโมโดที่เขาว่ามันดุนักดุหนา หรือสรุปแล้วแม่งอยู่ด้วยกัน นั่น อันนั้นเขาก็ปล่อยเขาไป มาแล้ว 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 ทุกคนมาแล้ว มาแล้ว วิ่งมาแล้ว โอ้เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่า ว้าว มันเกิดสิ่งที่เราไม่คาดคิดขึ้นมาทุกคน ไฮยีน่าฆ่าตะกรวดเราไปแล้ว เฮ้ย หรือว่า หรือว่าไฮยีน่าจะเก็บเรียบ ไม่นะ เอาแล้ว เอาแล้ว ไม่น่ารอด ดูจากทรงแล้วไม่น่ารอด ไอ้พวกนี้น่าจะโดนไฮยีน่าเก็บเรียบ เอาในน้ำเลยเหรอลูกพี่ เฮ้ย ไฮยีน่าดุมาก เหลืออีกตัวหนึ่งทุกคน เอาแล้ว เหลืออยู่ตัวเดียวแล้ว สู้เขาหน่อย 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 เฮ้ย มัน มันโหดร้ายมากอะ เอาแล้ว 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 เอาในน้ำเลยเหรอพี่ ในน้ำเลยเหรอ โอ้ my god เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับ เราดูได้ผู้ชนะแล้ว สรุปแล้ว ไฮยีน่าแม่งคือแบบ ดุเกินไป ขอไปดูรายละเอียดนะ งั้นก็อยู่ตัวเดียวไปเลย ไม่มีใครเล่นด้วยแล้ว ดุเกิน ไฮยีน่า สาระน่ารู้ เสียงหัวเราะของไฮยีน่าลายจุดเป็นเสียงร้องแสดงความทุกข์ที่ไฮยีน่าส่งเสียงเมื่อถูกไล่ล่าหรือโจมตี แม้จะมีความเชื่อว่าทั่วไปไฮยีน่าลายจุดเป็นสัตว์ที่กินซาก แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกมันเป็นนักล่าที่น่าเกรงขาม โอเค ยอม โหดร้ายมาก มันจะไปกินปะ มันฆ่ามังกรคอมโมโดของเราไปอ่ะ เรียกมาเก็บก่อน โหดร้ายมาก น่ากลัว ทำไมถึงดุขนาดนี้ล่ะ ดุเกินไปแล้ว อืม โอเค วันนี้การทดลองจบเพียงเท่านี้ You the winner Hyena ให้มันอยู่ตัวเดียวพอละ